มาชมโปรเจกต์ลูกสาวเครื่อง mini CNC นะครับ อันนี้เป็นการ retrofit modify ใหม่ ตั้งแต่ กระดูกงูนะครับ กระดูกงูแกน X แกน Y ลงคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ บอร์ดเป็นบอร์ด ยู เอส บี ลงโปรแกรม Mark ทรี ใหม่นะครับ ที่จริงว่าจะลงพอร์ต parallel แต่ว่า parallel ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบนะครับ ทดสอบ ติดกระดูกงูเรียบร้อยสวยงาม นะครับ ก็ เป็นโปรเจกต์โครงการของลูกๆปวสที่จะจบปีการศึกษานี้นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย lead screw นะครับ ไม่ใช่ ball screw เดี๋ยวมีโอกาสก็ จะพาเด็กๆสร้างอีกนะครับ สร้างอีก อันนี้เป็นโปรเจกต์ของเขาเนาะ อ่า ตอนนี้ทดสอบอยู่นะครับ กัดลึกสามมิลนะครับ ทดสอบ ทดสอบอยู่นะครับ อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ